เครื่องบีบน้ำมันนะคะ เราลองบีบ เมล็ดทานตะวันนะคะ บีบทั้งเปลือกนะคะ ก็ได้เป็นน้ำมันทานตะวันออกมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นกากที่ออกมาค่ะ น้ำมันทานตะวันที่ได้นะคะ มันจะมีเปลือกปนอยู่นะคะ สีมันก็เลยออกจะ เข้มๆนิดนึงค่ะ เราจะต้องนำตัวน้ำมันเนี่ยค่ะ ไปตั้งทิ้งไว้ให้ตกตะกอนก่อนนะคะ ประมาณ 2 วันนะคะ มันจะมีน้ำมันส่วนที่ใสอยู่ข้างบนตะกอนอยู่ข้างล่าง เราก็จะเอาน้ำมันส่วนที่มีสีเหลืองใสเนี่ยค่ะ มากรองด้วยกระดาษกรองนะคะ กระดาษกรองเนี่ยเราจะแถมให้ไปกับเครื่องบีบน้ำมันนะคะ เพื่อไว้กรองกาก ของพืชที่มันติดไปกับน้ำมันออกอะค่ะ เราก็จะได้น้ำมันทานตะวันที่มีสีเหลืองใสนะคะ เป็นน้ำมันทานตะวันสกัดเย็นค่ะ บีบแป๊บเดียวนะคะ ก็ได้น้ำมัน 200 ml แล้วค่ะ เครื่องมีความแข็งแรงมากนะคะ บีบได้ทั้งกากเลย อันนี้เป็นตัวกากของ ทานตะวันนะคะที่ออกมานะคะ แห้งมากค่ะ แห้งแบบเป็นแท่งเลย